กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายธนกร วังบุญคงชนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยนะครับกับญัตติในการที่จะเสนอตั้งคณะกรรมาธิการแก้หนี้ครัวเรือนนะครับ สถานการณ์หนี้ครัวเรือนในปัจจุบันท่านประธานครับเรามีหนี้ครัวเรือนทั้งหมดเนี่ย16 ล้านล้านบาทนะครับหรือร้อยละ 90.7 ต่อ GDP นะครับและก็ในภูมิภาคเอเชียเนี่ยประเทศไทยเราอยู่อันดับ 3 ที่หนี้ครัวเรือนสูงมากนะครับรองจากเกาหลีใต้และก็ฮ่องกง และก็เมื่อเราไปดูในข้อเท็จจริงท่านประธานครับร้อยละ 58 เป็นหนี้ที่เริ่มจากทำงาน นั่นหมายความว่าจบมาปั๊บเนี่ยนะฮะเป็นหนี้เลย เช่นเดียวอย่างผมเองกับสสศาสตราที่นั่งอยู่ข้างผมนี่นะฮะจำได้เลยท่านประธาน เรียนจบมาปั๊บเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย หนี้รถยนต์หนี้ซื้อมอเตอร์ไซค์ก็เป็นหนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหานี้ จำเป็นจะต้องเร่งแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับ ท่านประธานครับสาเหตุของปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันเป็นมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ในปี 2561 62 เนี่ยนะครับ เรามีตัวเลขนะครับหนี้ครัวเรือนสัดส่วนต่อ GDP อยู่ประมาณร้อยละ 80 นะครับ หลังจากนั้นท่านประธานในปี 2563 เนี่ยเกิดสถานการณ์โควิดนะครับซ้ำเติมพี่น้องประชาชนไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนั้นเนี่ยร้านค้าห้างร้านต่างๆเนี่ย และก็เราก็ตกงานนะครับแม้ว่ารัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะแก้ปัญหาเราเยียวยาพี่น้องประชาชนก็ทำได้แค่ช่วงหนึ่งนะครับ ไม่นานหลังจากโควิดท่านประธานเราเจอกับสงครามรัสเซียยูเครนอีกซ้ำเติมพี่น้องประชาชนไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันสะสมมาโดยตลอดนะครับ ในขณะนั้นเนี่ยในปี 2565 ท่านประธานครับผมเองก็ได้มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ประกาศ ให้ปี 2565 นี้ท่านประธานเป็นปีแห่งการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน สิ่งที่รัฐบาลในขณะนั้นทำนะครับ ได้ร่วมกับแบงก์ชาตินะครับได้ร่วมกับสถาบันการเงินนะครับต่างๆของรัฐและก็ของภาคเอกชนนะครับเราดำเนินการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยการพักหนี้นะครับมีการจัดโครงการไกล่เกลี่ยต่างๆมากมายนะครับก็ได้ช่วยพี่น้องประชาชน ในช่วงหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลปัจจุบันนะครับ ก็ควรที่จะดำเนินการต่อในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อในความเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองของท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับก็คือท่านเศรษฐาทวีสินขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับเพราะว่ารัฐบาลที่แล้วนะครับมีโครงการต่างๆมากมายนะครับที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลนี้ได้ดำเนินการต่อเนี่ย ผมคิดว่าสามารถแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนท่านประธานครับ ที่ผ่านมาเนี่ยในรัฐบาลที่แล้วนะครับมีโครงการสำคัญอยู่หลายโครงการมากนะครับ ที่จะต้องผมก็อยากจะฝากให้รัฐบาลนี้เนี่ยได้ดำเนินการต่อและผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้ทำต่ออย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวท่านประธานทราบไหมครับว่าก่อนโควิดเนี่ยเรามีรายได้เข้าประเทศท่านประธาน3 ล้านล้านบาทนะครับจากการท่องเที่ยวนะครับแต่พอเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย3 ล้านล้านนี่หายไปเลยท่านประธาน แต่ในขณะนั้นเนี่ยเราดำเนินโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย เราสามารถที่จะเปิดประเทศได้ก่อนทั่วโลกนะครับ นำมาซึ่งวันนี้เนี่ย มีนักท่องเที่ยวท่านประธานครับเข้ามาในประเทศไทยถึง 29.5 ล้านคนนะครับเงินเข้าประเทศมาแล้วเนี่ย 1.25 ล้านล้านบาทนะครับ ผมเห็นด้วยนะครับท่านประธานที่ท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยก็ได้ดำเนินการสารงานต่อในเรื่องของการท่องเที่ยวมีฟรีวีซ่าต่างๆเหล่านี้และผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าเรามีมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีเนี่ย จะสามารถที่จะหาเงินเข้าประเทศได้อีกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่ พี่น้องสสหลายท่านนะครับในเรื่องการเปิดสถานบริการตี 3ตี 4เป็นโซนนิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งผมเห็นแล้วรัฐบาลก็ดำเนินการอยู่และก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเรื่องที่สองท่านประธานครับ จะต้องมีการส่งเสริมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ย พลเอกประยุทธ์ได้ลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนเป็นหมื่นๆกิโลท่านประธานรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่มอเตอร์เวย์ต่างๆมันเต็มรูปแบบที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นการลงทุนท่านประธาน และก็ในขณะนั้นนะครับธนาคารโลกนะครับ ได้มีดัชนีวัดประสิทธิภาพของด้านโลจิสติกในปี 2566 นะครับหมวดโครงสร้างพื้นฐานนะครับท่านประธานทราบไหมครับว่าไทยเนี่ยอยู่อันดับ 9 ของโลกนะครับดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยทำต่อได้เลยเรื่องสุดท้ายท่านประธานครับโครงการ EEC ในขณะนั้นเนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ดำเนินการ EEC ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2565 เรามีการลงทุนถึง 2 ล้านล้านบาทท่านประธาน วันนี้ 2565 ถึง 2570 เนี่ย จะต้องมีการเรามีการวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องมีการลงทุนถึง 2.2 ล้านล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางด้านการลงทุน EEC เนี่ยมันก็ขยายไปได้อีกทั่วประเทศนะครับอย่างแลนด์บริดจ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ทำเป็นระบบได้นะครับท่านประธานครับสุดท้ายนะครับ การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยที่สูงขึ้น จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลภาคเอกชนต่างๆเนี่ยการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมเองเนี่ยก็เป็นหนี้ครัวเรือนมาตั้งแต่เด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่แต่เราบริหารจัดการได้เพราะฉะนั้นจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับสุดท้ายจริงๆนะครับวันนี้ผมเห็นสีหน้าท่านประธานดูจะเคร่งเครียดไปนิดหนึ่งนะครับแต่ในขณะที่ท่านประธานต้องขอชื่นชมท่านประธานนะครับแก้ปัญหานกกรงหัวจุกนี้ท่านประธานยิ้มแย้มแจ่มใสมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็อยากให้ท่านประธานได้มีบรรยากาศที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนนกกรงหัวจุกนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ